นี่วิธีใส่บ่วงนะครับ วิธีใส่บ่วงของช่างเดี่ยวก็คือ นี่มีกระป๋องกาแฟนะครับ แล้วก็นี่ รูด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 นะครับ ให้มันกลมนะครับ นี่กลมดิกเลยนะครับ นี่ แล้วก็มาหา นี่มันจะมีทางเดินของมันว่างๆแบบนี้ก็ เสียบเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวจะ หมายไว้ มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับนะ มื้อนี้ก็เลยมาใส่หนูลองเบิ่ง มาใส่บ่วงหนูครับนะ นี่คือบ่วงหนูครับนี่ นี่ บ่วงหนูนะครับ ใส่หนูนานะครับนะ นี่แล้วหมายมันทางมันนะครับนะ นี่ ปึ๊บ นี่ แล้วก็หมายไว้กันลืม หมายไว้นี่ก็คือเป็นดาบสองคมนะครับนะ หนึ่งก็คือเป็นผลดี เอาเวลาเฮามายามมันสิ เห็นง่ายนะครับ แต่ข้อเสียก็คือ เวลาเขามาก้านมาส่องกลางคืน เขาก็อาจจะนะครับนะ ซึ่งก็ เกิดเขาเห็นนะครับ เขาก็เห็นเวลามันถึงหนูเขาก็ปลดเอา แต่ในคิดความคิดของช่างเดี่ยวก็คือ ถ้าอยากได้ก็ปลดเอาครับ ถ้าเกิดว่ามันอยู่นานๆไปบางทีมันขาดมันก็ เสียซื่อๆกับมันก็ น้องนุ่งลูกหลานหมู่ฝูงกันนี่ละ มาการมายังกับคนรู้จักกันนี่ละครับ อาจเจ้าของน้ำหน้าเขาอาจมาเบิ่งเข้าก็ได้ เขาเห็นก็ให้เขาเอา นะครับนะ นี่ นี่ หมักไปเลย หมักไปเลย เอามาให้เขาเห็นเลยครับ ใครเห็นก็ให้เขาเอา ได้อยู่ได้กินนำกัน นะ ก็ลองมาใส่เบิ่งนะครับนะ ปีละเทื่อ ปีละครั้ง โอ้ ทางมันรูหนูครับ รูหนู ช่างเดี่ยวมาใส่มันก็ใส่ เห็นเจ้าของนาเพิ่นบอกว่าอันมีคนมาใส่แล้วนะครับ ก็เลยมาใส่ลองเบิ่งนะครับนะ เพื่อ มันถืกก็เอา มันบ่ถืกก็บ่เอาครับ เพราะว่ายามเช้ามาก็ได้ออกกำลังกายนำ เช้าก็มาย่างมา นี่นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ นี่ ใส่ไปเลย ฝั่งนี้ยังบ่ได้เบิ่งเลย เดี๋ยวจะไปเบิ่งฝั่งนี้ก่อนนะครับนะ ไป เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งก่อน เผื่อบางทีมื้ออื่นเนี่ยมาใส่อีก ไปกันเลยครับ มาแล้ว มาแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่ ใส่แล้วจักสิถืกหรือบ่ถืกนะครับนะ เพราะว่ามันเป็นไม้เก่านะครับ เขามาใส่แล้ว ก็ลองใส่สุ่มเบิ่ง เพราะว่ามาก็บ่ายแล้ว ก็เลยตัดสินใจถ่าย ใส่ลองเบิ่งซะก่อนครับ เป็นมื้อแรก มัดไม้ไว้ จุ๊บ มา เรียบร้อยหนึ่ง เจออีกแล้วครับ เจออีกแล้ว ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ดีกว่าครับ ตัวนี้ดีกว่า จะเดินไปดูอีกสักสองสามอันก็พอแล้วนะครับ ตรงนี้มันสิโล่งนะครับนะ ก็ใส่มาถึงนี่แล้วก็พอก่อนนะครับ เดี๋ยวตอน ถ้ามาได้เวลามีเวลามาก็จะมา ลองมายามมึงดู นะครับว่าสิ มานหรือบ่มานนะครับนะ ก็ เดี๋ยวก็จะได้เดินทางกลับบ้านแล้วครับ ตะเวนก็ตกดินแล้วผม ไปเดินทางกลับบ้านกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆนะครับนะ โอ้ยออกมาหายามบ่วงแล้วพี่น้องเอ้ย จากสี่เป็นยังไงนะครับนะ เดี๋ยวเราก็ ลองมาเบิ่งมาติดตามผลงานเบิ่งเนาะ ว่าจะเป็นยังไง ยังพุ่มพูนะครับ อากาศสดชื่นนะครับนะ ไปกันเลยป้า ก็จะยามไล่มาละหนึ่ง สองนะครับ หลังที่สามนะครับนะโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ครับนี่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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ยนะครับ เมื่อคืนนี้บ่ได้มาการนะครับนะ ก็เลย ได้แล้วตัวหนึ่งนะครับบ่ใหญ่บ่ใหญ่ แต่ก็ พอดีขี้ดื้อขี้ดื้อ พอดีออกหากัดเข่าเขานะครับนะ ไปทางต่อไปครับ โดนแล้ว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 พี่น้องเอ้ย โดนแล้วโดนแล้ว หนึ่งตัว นี่ครับตัวที่สองนะครับนะโอ้ยนี่ ตัวนี้กำลังกัดเข่าดีๆเลยนะครับนะ ตัวที่สองแล้วนะครับ นี่ก็มา เห็นใหม่ๆหลังจากยามแล้วครับนะ นี่วิธีใส่บ่วงนะครับ วิธีใส่บ่วงของช่างเดี่ยวก็คือ นี่มีกระป๋องกาแฟนะครับแล้วก็นี่ รูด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 นะครับ ให้มันกลมนะครับนี่กลมดิกเลยนะครับนี่ แล้วก็มา นี่มันจะมีทางเดินของมันว่างๆแบบนี้ก็ เสียบเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวจะหมายไว้ <coughs> หมายไว้นี่กันลืมครับ กันหาบ่เห็นครับ นี่ครับ ลูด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 มันก็จะกลมเลยนะครับ ปุ๊บ นั่น กลมดิกเลยนะครับ นี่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  เดี๋ยวมาดูเป้าหมายอีก ตรงนี้มันจะเป็น มันใส่แล้ว นี่ก็คือวิธีใส่บ่วงนะครับนะ ซึ่งก็หาใส่เลาะนี่นะครับ เนี่ยไปกันต่อนะครับ อีรางใหม่นะครับนะ ก็เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับนะ สำหรับทริปนะครับ ใส่บ่วงหนูนะครับนะ ก็ได้สองโตนะครับ ซึ่งก็เป็นวิธีทำมาหากินแบบคนทางภาคอีสานนะครับ บ้านช่างเดี่ยวครับ ออกมาหากินนะครับ หนูนี่คือถ้าจะปล่อยไว้แบบนี้นะครับ นาข้าวจะเสียหายมากเลยนะครับ พอข้าวเริ่มเขียวเริ่มกลมนะครับ ตั้งท้องนี่ มันจะมีกลิ่นหอม พอมีกลิ่นหอมปุ๊บ พวกหนูพวกหยังก็มากัด ทำความเสียหายให้กับชาวนานะครับ นั่นก็เลย บางคนก็ตั้งแต่พุ้นละ ข้าวเกี่ยว ก็พากันมา บางคนก็มีวิธีจับหลายๆ วิธีนะครับ ก็เลย ช่วงหน้านี้ก็เป็นหน้าเก็บเกี่ยวนะครับ ข้าวตัวนี้ก็ยังบ่ได้อันเกี่ยวนะครับ ฝั่งนั้นเสียหายมากนะครับ เกี่ยวกับหนู ก็เลย พากันมาดักนะครับ ช่วงนี้นะครับ เพราะว่าข้าวไม่มีแล้ว หนูมันจะวิ่งออกมากินนะครับ ยามกลางคืน แต่ถ้าเวลาข้าว เม็ดข้าวมีก็หนูก็จะหากินในที่ที่เดียวแล้วมันก็อิ่มไปเลยนะครับ ซึ่งก็มันจะแตกต่างกัน แต่ถ้าเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วนี่ครับ หนูก็จะ มันจะไม่มีข้าวนะครับ มันก็จะออกหาเก็บเม็ดข้าวที่ร่วงหล่นเวลาเก็บเกี่ยว ก็จะไปทั่วนะครับ มันก็จะเป็นป่านะครับ แต่นี่ป่าในที่นาก็ยังเยอะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ นี่ก็อีกวิธีหนึ่งทำคลิปนะครับ ดีๆ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ผู้อีกหมู่อีกคนนึงครับ